Bass in your face.
สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับแมนจะพามาชมเจ้าตัว Wildtrak สี่คูณสอง แต่งหล่อแต่งดุแบบนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวแมนพาไปชมนะครับ ออฟโรดจนเมียโกรธเป็นยังไง นี่เลย คันนี้นะครับ นี่อย่างแรกที่เราเห็นเลยเป็นกระจัง Ford นะครับผมเหมือน Raptor เลยพร้อมกับไฟสามจุดนะครับสีขาวแบบนี้อ่า สวยงามมากๆครับตัวนี้และตัวนี่ฝากระโปรงของเขา ฝากระโปรงของเขานะครับตัวนี้ใส่สกู๊ปเข้ามาเพิ่มดูมิติให้รถ body นะมีความหนาขึ้นมีความ ดุดันและน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าอันนี้เป็นสกู๊ปสีดำเงาตัดดำด้านรูปม้านะครับอ่าดูมาดูไกลๆ นี่ ก็จะเข้ากับตัวรถ สีนี้ไม่ผิดเพี้ยนนะครับแข็งแรงทนทานนะครับของเรามี ประกันคุณภาพทุกชิ้นนะครับของแต่งกับของเราไป นี่ตัวนี้ก็มีด้วย Ranger นะครับเป็นอักษรอะคริลิกที่ติดฝากระโปรงไปด้วยนะครับตัวนี้นี่ และพิเศษไม่แพ้กันเลย กันชนหน้า Y นะครับผมจากสำนักแต่ง Y นะตัวนี้ก็ของแท้แน่นอนนี่มีตราหัวเสือตรงนี้แล้วก็ Y สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นบัตรรับประกันของเขาที่มีมาให้นะครับเราสามารถใช้งานของเขานะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศ มีรับประกันหมดทุกชิ้นนะครับผม นี่ ด้านหน้าไฟตัว C นะครับ นี่ เราก็ใส่ครอบไฟมาให้ด้วยเพื่อ เพิ่มมิติให้ไฟดู สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับนี่มาพร้อมกับ Daylight ตัวนี้ครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้ ด้านข้างตัวนี้ก็จะมาเป็นเซต Y ของเขานะครับเป็นคิ้วล้อ เข้ากับ นี่แม็กยางที่เราเปลี่ยนมาเลยเป็นออฟโรดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นขอบยี่สิบนะครับผม นี่เรามาดูสเปคยางใกล้ๆกันเลย นี่ก็เป็นสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้านะครับผม อาร์ ยี่สิบ นี่ก็เป็นสเปคยางออฟโรดจ๋าๆมากเลยพร้อมกับ แม็ก นี่เป็นแม็กของ แวมไพร์นะครับลายแวมไพร์ตัวนี้ สีดำตัดกับ ปีกนกนะครับของโย่งนะครับผมสีแดง นี่แดงตัดดำนะครับผมคุมโทนไปเลย ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นตัวสี่คูณสองเทอร์โบเดี่ยว ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า แต่งเท่แต่งดุนะครับผมได้หมดเลยตั้งแต่ รุ่นน้องยันรุ่นพี่นะครับผม Wildtrak ส่วนกระจกข้างตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวราวหลังคาตัวนี้เขามีติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงด้วย สามารถใส่แหลกหลังคานะครับผม ไว้ออฟโรดไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาได้อย่างจุใจเลยตัวนี้ เบ้ารองมือจับนะครับ อันนี้ก็ใส่มาให้ด้วยเพื่อ นี่เล็บเรานะครับ เวลาเปิด มันจะไม่ให้เป็นรอยกับตัวรถเลย นี่เรามาดูภายในนะครับผม ภายในตัวนี้นะครับ นี่ก็อย่างที่ผมบอก มันจะเป็นภายในของ Wildtrak นะครับผม หุ้มหนังเดินด้ายสีส้มนะครับผมนี่สัญลักษณ์ของ Wildtrak ก็จะมีมาให้นะครับผม หน้าจอ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนแล้วครับผม สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย แล้วก็ Google Map ก็ขึ้นหน้าจออย่างนี้ครับ สามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิแอร์นะครับ อิสระซ้ายขวานะครับ ก็ทั้งหน้าจอและก็ manual เลย เกียร์ครับ เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ นี่เบาะหน้าก็เป็นเบาะหน้าไฟฟ้าคู่แล้วครับ ตัวนี้ นี่ก็สามารถเดินหน้าถอยหลังขึ้นลง เอนหน้าเอนหลัง แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวพิเศษด้านหลังมาให้ด้วย ก็เรามาดูเนื้อสัมผัสของเขานะครับ นี่เบาะเขานุ่มมากครับผม เป็นเบาะหนังด้วย ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าการใช้งานจะหกเลอะเทอะหรือเช็ดไม่ออก ตรงนี้เขาก็มีปลาตาปั๊ม Wildtrak มาให้ด้วยนะครับ นี่เบาะเขาสวยมากๆเลย พวงมาลัยนะครับผมนี่ฝั่งคนขับ หน้าจอก็เป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วหน้าปัดหน้าจอเข็มไมล์เลขไมล์นะครับผม นี่ก็ระบบเขาให้มาเต็มเลย พวก cruise control นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะ แล้วก็ปรับได้สี่ระดับเลย เบาะหลัง นี่เบาะผู้โดยสารแถวหลัง กว้างมากครับตัวนี้ ก็จะมีแอร์หลังนะครับ แล้วก็นี่ Type A Type C มีหมดครับตัวนี้เราก็มาดูนะครับ ข้างนอกกันต่อเลย ชุดแต่งออฟโรดด้านข้างนะ อย่างที่ผมเห็นเลย อย่างที่ทุกคนเห็น ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ นี่เราสามารถเลือกลายเองได้ด้วย เราก็จะมีลายมาให้ลูกค้าเลือกหรือลูกค้า request มาเองนะครับ ว่าอยากได้ลายแบบไหนก็สามารถบอกเราได้ บันไดข้างนะฮะ signature ของเขาเลยขาดไม่ได้นะครับออฟโรดบันไดข้างเหล็กนะครับผมของ Hamer ตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็จัดมาเลยครับ นี่เท่มากครับผม ดูแบบออฟโรดพร้อมลุยมากๆ ก็จะมีเป้ารองฝาถังน้ำมันมาให้นะครับ นี่สัญลักษณ์ของ Wildtrak อีกอย่างหนึ่งเลย นี่ครับ Roll Bar Sport ตัวนี้ก็มีติดตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับ ดั้งเดิมก็สามารถใช้งานได้จริงก็คือตัวนี้เราสามารถมัดของ หรือผูกของได้ ที่เขาทำอย่างนี้มาก็คือเหมือนออกแบบมาเรียบร้อยแล้วครับผมให้ Air Flow มันดีขึ้น นี่ ด้านด้านหลังนะก็จะมีตัวขึ้นข้างหลังมาให้ด้วยตัวนี้ครับผมทำเพิ่มมา นี่ ด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับผมเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วครับผมพร้อมกับตัวครอบไฟชุดแต่งมาให้นะครับ ทำให้ดูมีมิติมีเอ่อสันมีคมมากยิ่งขึ้นนะครับผม เหมือนไลท์ดั้งครับทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นตัวนี้ ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Ranger นะครับผมปั๊มมาให้ด้านหลังและสัญลักษณ์ของ Wildtrak ตาโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางนะครับผมพร้อมกับกล้องถอยหลัง ที่ใช้งานคู่กับเซ็นเซอร์นะครับผมด้านหลังกันชนเลยตัวนี้ไม่ต้องห่วงความปลอดภัยนะครับเขามีมาให้ครบครันครับผมตัวนี้ ก็ฝาท้ายนะครับ เบามากครับนี่เบามาก ก็ เราสามารถจริงๆใช้มือเดียวก็ยกได้ผู้หญิงก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้ไม่หนักจนเกินไปนะครับผมไม่หนักเลย นี่ก็ตัวนี้นะพร้อมไปแคมปิ้งเลย มีปลั๊กไฟบ้านมี power outlet นะครับเชื่อมต่อให้เป็นไฟนะครับผมไปใช้งานในเต็นท์ของท่านท่านได้เลยทุกท่านนะครับที่อยากไปเที่ยวแคมป์ เราสามารถก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้ากันเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาชมเจ้าตัว Wildtrak แต่งออฟโรดออฟเซ็ตลบๆแบบนี้นะครับ ก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าชอบแบบนี้ชอบแต่งแบบไหนก็คอมเมนต์มาเลยหรือถ้าชอบแบบนี้ก็โทรมาหาแมนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง หก นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ